ครับนี่ก็เป็นรถนะครับนำเที่ยวภูลมโลนะครับจอดเทียบกันอยู่บริเวณคิว นะครับในวันที่ 4 มกราคม 2564 นะครับ ก็จุดรถเนินเพิ่มนะครับบริเวณข้าง ที่ทำการอุทยานภูหินร่องกล้านะครับในวันที่ 4 วันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศนะครับก็นักท่องเที่ยวเงียบ กันไปนะครับหนึ่งนะครับเป็นช่วงวันธรรมดา สองนะครับก็มีผลกระทบต่อ โรคร้ายนะครับที่มาเยือนในโลกของเรานะครับในยุคนี้นะครับที่เรียกว่าโควิด -19 นะครับก็มีผลกระทบ ครับนี่ก็เป็น รถนักท่องเที่ยวนะครับที่จอดนะครับแล้วก็ที่ขึ้นไปแล้วนะครับยังไม่ลงมานะฮะก็จอดกันตรงนี้นะครับ แต่ในเรื่องของดอกไม้นะครับสวยมากเลยในช่วงนี้ บนยอดภูนะครับความสวยงาม นะคาดว่าจะบานสะพรั่งไป ถึงสิ้นเดือนมกราคมด้วยซ้ำไปนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นรถนักท่องเที่ยวนะครับ ย้อนกลับกันลงไปนะครับจากภู